สวัสดีครับ ผมคือ Bob Proctor หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่อง The Secret ตั้งแต่ปี สองพันหก ตอนที่ภาพยนตร์และหนังสือ The Secret ออกมา มันแพร่กระจายไปทั่วโลก มีคนกว่าครึ่งพันล้านคนที่ได้รับผลกระทบและแรงบันดาลใจจากผลงานชิ้นนี้ รอนดาเบิร์น ผู้สร้าง The Secret ตั้งใจไว้ว่า ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต หนึ่งพัน ล้านคน วันนี้เธอเดินทางมาไกลมากแล้ว อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของเป้าหมายนั้น ที่เราพอจะรู้ว่าถูกแตะต้องโดย The Secret แก่นสำคัญของ The Secret ก็คือ กฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction หลังจากนั้น โลกทั้งโลกก็พูดถึงกฎแห่งแรงดึงดูด มีคนเขียนหนังสือ มีคนบรรยาย เหมือนเป็นอะไรที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ แต่ความจริงแล้ว กฎแห่งแรงดึงดูดมีมานานมากแล้ว ย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด แอนดรูว์ คาร์เนกี เคยพูดถึงกฎนี้ ตอนที่เขาเป็น mentor ให้นโปเลียนฮิล ส่วนตัวผมเองเริ่มศึกษาสิ่งนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง และประมาณ ยี่สิบห้า ปีต่อมา ผมได้เขียนหนังสือชื่อ You Were Born Rich คุณเกิดมาเพื่อมั่งคั่งอยู่แล้ว ในหนังสือเล่มนั้นบนหน้า หนึ่งศูนย์เก้า ผมเขียนถึงกฎแห่งการสั่นสะเทือน Law of Vibration และกฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction จริงๆ แล้วแรงดึงดูดแค่เป็นกฎรอง การสั่นสะเทือนต่างหากคือกฎหลัก ทุกสิ่งในจักรวาลสั่นสะเทือน ไม่มีอะไรหยุดนิ่งเลย เราอยู่ในมหาสมุทรแห่งการเคลื่อนไหวตลอดเวลา วันนี้ผมอยากชวนคุณใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎนี้ เพราะมันเปลี่ยนชีวิตผม เหมือนพลิกจากกลางคืนเป็นกลางวัน และผมเชื่อว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เช่นกัน เรื่องเป้าหมายที่แท้จริง ก่อนจะลงลึกเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด ผมอยากให้คุณหยุดคิดถึงเป้าหมายของคุณตอนนี้ ส่วนใหญ่คนเรามักตั้งเป้าหมายแบบที่ผมเรียกว่า หนึ่ง A-type goal เป้าหมายที่รู้อยู่แล้วว่าทำได้ เช่น คุณบอกว่า ปีนี้อยากได้รถคันใหม่ และถ้าผมถามว่า เคยมีรถใหม่มาก่อนไหม คุณตอบว่า เคย มีมาแล้วสองสามคัน นั่นแหละครับ สิ่งนี้ไม่ใช่เป้าหมายในความหมายที่ลึกที่สุด มันเป็นเพียงสิ่งที่คุณรู้ว่าทำได้อยู่แล้ว เป้าหมายจริงๆ ต้องทำให้คุณเติบโต ไม่ใช่แค่ได้ของชิ้นใหม่ สอง B-type Goal เป้าหมายที่คิดว่าน่าจะทำได้ คือการตั้งเป้าจากสิ่งที่คุณคำนวณแล้วว่าน่าจะถึง เช่น ถ้าเขาทำแบบนี้ ถ้าเธอช่วยแบบนั้น ถ้าเราได้โอกาสนี้ ก็น่าจะไปถึงเป้าหมายได้ มันกลายเป็นเกมวางแผนเล็กๆ ซึ่งไม่มีแรงบันดาลใจจริง ๆ และไม่ได้ทำให้เราเติบโตลึกๆข้างใน
สาม C-Type Goal เป้าหมายสร้างสรรค์ เป้าหมายในฝัน นี่คือเป้าหมายประเภทที่ผมอยากให้คุณโฟกัส เป้าหมายที่คุณอยากได้สุดหัวใจ ทั้งที่วันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าจะไปถึงได้อย่างไร คุณแค่รู้ว่าฉันจะไปถึงแน่นอน ลองคิดถึงตัวอย่างในประวัติศาสตร์ พี่น้องตระกูลไรท์ไม่รู้ทั้งหมดว่าทำยังไงให้เครื่องบินลอยบนฟ้า แต่พวกเขาเชื่อว่าจะทำได้ เอ็ดมันด์ ฮิลลารีไม่รู้ทุกขั้นตอนก่อนไปถึงยอดเอเวอเรสต์ แต่เขารู้ว่าเขาจะไปถึงยอดเขาให้ได้ โรเจอร์ แบนนิสเตอร์ ไม่รู้ว่าจะวิ่งไมล์ละสี่นาทีได้ยังไง จนกระทั่งเขาวิ่งได้จริง ๆ แล้วทุกอย่างก็พิสูจน์ตัวเอง คำถามคือ แล้วคุณล่ะ อยากได้อะไรจริง ๆ บ้านในฝันเหรอ ธุรกิจที่คุณอยากสร้างมานาน ทริปในฝันที่อยากไปมานานมาก ผมอยากให้คุณปล่อยตัวเองให้ฝันสักครู่ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย กลไกที่จะช่วยดึงสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ ทุกอย่างคือพลังงานและกำลังสั่นสะเทือน อยากให้คุณมองมาที่มือของตัวเองตอนนี้ รู้ไหมครับว่ามือของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คุณกำลังผลัดเซลล์นับหลายสิบล้านเซลล์ต่อวินาที และสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาตลอดเวลา ร่างกายของคุณ ขวดน้ำพลาสติก น้ำในขวด จริงๆ แล้วทำมาจากสิ่งเดียวกันทั้งหมด นั่นคือพลังงาน น้ำที่ต้มจนกลายเป็นไอ ไอน้ำที่ลอยกลับสู่บรรยากาศ ไม่มีอะไรหายไป มันแค่เปลี่ยนสถานะ ทั้งวิทยาศาสตร์และศาสนาต่างก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า ไม่มีอะไรถูกสร้างหรือถูกทำลาย ทุกอย่างมีอยู่แล้วในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง โทรศัพท์ของคุณส่งข้อความได้ยังไง เพียงแค่กดปุ่มส่ง ข้อความก็ไปโผล่ที่อีกเครื่องในเสี้ยววินาที ทั้งหมดนี้เกิดจากคลื่นและการสั่นสะเทือน โลกทั้งใบของเราทำงานด้วยหลักการเดียวกัน โมเดลของจิตและร่างกาย ลองนึกภาพวงกลมหนึ่งวง แทนคำว่าจิต เราแบ่งมันออกเป็นสองส่วน ส่วนบนเท่ากับจิตสำนึก ส่วนล่างเท่ากับจิตใต้สำนึก จากนั้นต่อด้านล่างลงมาเป็นร่างกาย ดังนั้น จิตสำนึกเท่ากับส่วนที่ใช้คิด จิตใต้สำนึกเท่ากับส่วนที่เป็นอารมณ์และโปรแกรมลึกๆ ร่างกายเท่ากับเครื่องมือที่จิตใช้ในการลงมือทำและสร้างผลลัพธ์ ร่างกายจะเคลื่อนไหวตามคลื่นหรือการสั่นสะเทือนที่จิตอยู่ เราทุกคนมีภาพฝันอยู่ในใจ ฝันนั้นเหมือนดาวที่อยู่สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คืออยู่ในโลกที่มองไม่เห็น มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นที่เห็นมันชัดเจน สิ่งที่เราเห็นในโลกภายนอก รายได้ การงาน บ้าน รถ ล้วนเคยเป็นภาพในใจใครสักคนมาก่อนทั้งนั้น โจทย์คือ เราจะปิดช่องว่างระหว่างจุดที่เราอยู่ตอนนี้ กับจุดที่เราอยากไปให้ถึงได้ยังไง ตรงนี้แหละครับที่กฎแห่งแรงดึงดูด เริ่มทำงาน และมันเริ่มจากภายในก่อนเสมอ จิตสำนึก จิตใต้สำนึก และพาราไดม์ มีคุณหมอคนหนึ่งชื่อดรเทอร์แมนฟลีตอยู่ที่เท็กซัส ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ เขาพยายามอธิบายจิตให้คนเข้าใจง่ายขึ้น เพราะไม่มีใครเห็นจิตจริง ๆ จิตคือกระบวนการไม่ใช่วัตถุ เขาจึงวาดภาพของจิตขึ้นมา ซึ่งคือวงกลมที่เราใช้กันอยู่จนถึงวันนี้ สิ่งสำคัญคือ ในจิตใต้สำนึกของเรามีสิ่งหนึ่งชื่อว่าพาราไดม์ พาราไดม์คือ โปรแกรมลึกในจิตใต้สำนึกที่ควบคุมพฤติกรรมและผลลัพธ์ของเรา คุณรู้ตัวเองดีว่า หลายเรื่องคุณรู้ว่าควรทำและรู้ว่าทำได้ดีกว่านี้ แต่คุณก็ยังไม่ทำหรือทำไม่ได้สักที เพราะส่วนที่รู้กับส่วนที่บังคับให้เราทำจริง ๆ นั้น มันอยู่คนละชั้นกัน
จิตสำนึก ส่วนที่คิด เลือกและปฏิเสธได้ เรามีพลังในการคิด เรามีความสามารถในการเลือกเชื่อหรือปฏิเสธข้อมูลที่ได้รับ เราสามารถสร้างความคิดใหม่ๆ ขึ้นมาเองได้ วิกเตอร์ แฟรงเคิลเคยเขียนไว้ในหนังสือ Man's Search for Meaning ว่า ต่อให้เขาถูกทารุณ ถูกจำกัดอิสรภาพแค่ไหน ไม่มีใครสามารถบังคับให้เขาคิดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการจะคิดได้ นี่คืออิสรภาพภายในที่แท้จริง จิตใต้สำนึก ส่วนที่ต้องยอมรับทุกอย่างที่ส่งเข้าไป ต่างจากจิตสำนึก จิตใต้สำนึกไม่มีปุ่มปฏิเสธ ทุกสิ่งที่เราปล่อยให้เข้าไปถึงระดับอารมณ์ ไม่ว่าจะมาจากการเห็น การฟัง หรือจินตนาการเอง ถ้าเราอินกับมันเมื่อไร มันก็จะกลายเป็นความจริงสำหรับจิตใต้สำนึกทันที จิตใต้สำนึก แยกไม่ออกว่าอะไรจริงภายนอก และอะไรเป็นเพียงเรื่องที่เราคิดซ้ำๆอยู่ข้างใน สิ่งที่ถูกบันทึกเข้าไปจะกลายเป็นคลื่นสั่นสะเทือนของเรา คลื่นสั่นสะเทือนนั้นจะกำหนดว่าเราจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต เมื่อเราอยู่ในคลื่นลบ เราจะรู้สึกไม่ดี คำว่า ความรู้สึก คือสิ่งที่บอกเราว่า ตอนนี้เราอยู่ในคลื่นแบบไหน ข่าวดีคือ เรามีสิทธิ์เปลี่ยนคลื่นได้ทุกเมื่อด้วยการเปลี่ยนความคิดและเรื่องราวที่เราบอกตัวเอง ทุกอย่างคือพลังงาน และเราต้องจูนคลื่นให้ตรง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ประมาณว่า ทุกอย่างคือพลังงาน ถ้าคุณจูนความถี่ให้ตรงกับความเป็นจริงที่คุณต้องการ คุณก็จะได้ความเป็นจริงแบบนั้นแน่นอน นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่มันคือฟิสิกส์ เป้าหมาย ความฝัน รายได้ในแบบที่คุณอยากได้ ทั้งหมดอยู่บนคนละความถี่ หน้าที่ของเราไม่ใช่วิ่งไล่คว้าสิ่งนั้น แต่คือการปรับคลื่นของตัวเองให้สอดคล้องกับชีวิตแบบที่เราอยากดึงดูดเข้ามา เราทำอย่างนั้นได้ด้วย จินตนาการ imagination เห็นภาพชีวิตแบบที่ต้องการ เจตจำนง หรือสมาธิ โฟกัสภาพนั้นให้ชัดและไม่ปล่อยหลุด สัญชาตญาณ หรือ intuition ฟังความรู้สึกนำทาง แทนการใช้เหตุผลอย่างเดียว X จุดที่คุณยืนอยู่ และจุดที่คุณอยากไป ลองวาดเครื่องหมาย X ในใจแทนจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ รายได้ ความสัมพันธ์ สุขภาพ การงาน ลองมองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คุณจะเห็นจุดเล็กๆ หรือเหตุการณ์เล็กๆ ที่พาคุณมาถึงจุดนี้ได้ ถ้ามองย้อนกลับไป สตีฟ จ็อบส์ เคยพูดว่า เราเชื่อมโยงจุดต่างๆ ได้ก็ตอนมองย้อนกลับ ไม่ใช่ตอนมองไปข้างหน้า วันนี้คุณอาจมีฝันอีกจุดหนึ่งบนแผนที่ชีวิต แต่คุณไม่รู้เลยว่าจะเดินไปถึงตรงนั้นยังไง สิ่งที่คนส่วนใหญ่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กคือ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำได้ยังไง ก็อย่าไปฝันมันเลย ผลคือ คนส่วนใหญ่ทิ้งความฝันของตัวเองตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่ความจริงคือ ถ้าคุณเห็นภาพมันได้ในใจ คุณก็ถือมันอยู่ในมือได้ในสักวันหนึ่ง หน้าที่ของคุณคือ จับภาพนั้นไว้ในจิตให้มั่น และค่อยๆให้โลกภายนอก จัดเรียงตัวเองตามภาพที่อยู่ข้างใน
จิตสำนึก ส่วนที่คิด เลือกและปฏิเสธได้ เรามีพลังในการคิด เรามีความสามารถในการเลือกเชื่อหรือปฏิเสธข้อมูลที่ได้รับ เราสามารถสร้างความคิดใหม่ๆ ขึ้นมาเองได้
วิกเตอร์ แฟรงเคิลเคยเขียนไว้ในหนังสือ Man's Search for Meaning ว่า ต่อให้เขาถูกทารุณ ถูกจำกัดอิสรภาพแค่ไหน ไม่มีใครสามารถบังคับให้เขาคิดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการจะคิดได้ นี่คืออิสรภาพภายในที่แท้จริง จิตใต้สำนึก ส่วนที่ต้องยอมรับทุกอย่างที่ส่งเข้าไป ต่างจากจิตสำนึก จิตใต้สำนึกไม่มีปุ่มปฏิเสธ ทุกสิ่งที่เราปล่อยให้เข้าไปถึงระดับอารมณ์ ไม่ว่าจะมาจากการเห็น การฟัง หรือจินตนาการเอง ถ้าเราอินกับมันเมื่อไร มันก็จะกลายเป็นความจริงสำหรับจิตใต้สำนึกทันที จิตใต้สำนึก แยกไม่ออกว่าอะไรจริงภายนอก และอะไรเป็นเพียงเรื่องที่เราคิดซ้ำๆอยู่ข้างใน สิ่งที่ถูกบันทึกเข้าไปจะกลายเป็นคลื่นสั่นสะเทือนของเรา คลื่นสั่นสะเทือนนั้นจะกำหนดว่าเราจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต เมื่อเราอยู่ในคลื่นลบ เราจะรู้สึกไม่ดี คำว่าความรู้สึกคือสิ่งที่บอกเราว่า ตอนนี้เราอยู่ในคลื่นแบบไหน ข่าวดีคือ เรามีสิทธิ์เปลี่ยนคลื่นได้ทุกเมื่อด้วยการเปลี่ยนความคิดและเรื่องราวที่เราบอกตัวเอง ทุกอย่างคือพลังงาน และเราต้องจูนคลื่นให้ตรง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ประมาณว่า ทุกอย่างคือพลังงาน ถ้าคุณจูนความถี่ให้ตรงกับความเป็นจริงที่คุณต้องการ คุณก็จะได้ความเป็นจริงแบบนั้นแน่นอน นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่มันคือฟิสิกส์ เป้าหมาย ความฝัน รายได้ในแบบที่คุณอยากได้ ทั้งหมดอยู่บนคนละความถี่ หน้าที่ของเราไม่ใช่วิ่งไล่คว้าสิ่งนั้น แต่คือการปรับคลื่นของตัวเองให้สอดคล้องกับชีวิตแบบที่เราอยากดึงดูดเข้ามา เราทำอย่างนั้นได้ด้วย จินตนาการ imagination เห็นภาพชีวิตแบบที่ต้องการ เจตจำนง หรือสมาธิ โฟกัสภาพนั้นให้ชัดและไม่ปล่อยหลุด สัญชาตญาณ หรือ intuition ฟังความรู้สึกนำทาง แทนการใช้เหตุผลอย่างเดียว X จุดที่คุณยืนอยู่ และจุดที่คุณอยากไป ลองวาดเครื่องหมาย X ในใจแทนจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ รายได้ ความสัมพันธ์ สุขภาพ การงาน ลองมองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คุณจะเห็นจุดเล็กๆ หรือเหตุการณ์เล็กๆ ที่พาคุณมาถึงจุดนี้ได้ ถ้ามองย้อนกลับไป สตีฟ จ็อบส์เคยพูดว่า เราเชื่อมโยงจุดต่างๆ ได้ก็ตอนมองย้อนกลับ ไม่ใช่ตอนมองไปข้างหน้า วันนี้คุณอาจมีฝันอีกจุดหนึ่งบนแผนที่ชีวิต แต่คุณไม่รู้เลยว่าจะเดินไปถึงตรงนั้นยังไง สิ่งที่คนส่วนใหญ่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กคือ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำได้ยังไง ก็อย่าไปฝันมันเลย ผลคือ คนส่วนใหญ่ทิ้งความฝันของตัวเองตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่ความจริงคือ ถ้าคุณเห็นภาพมันได้ในใจ คุณก็ถือมันอยู่ในมือได้ในสักวันหนึ่ง หน้าที่ของคุณคือ จับภาพนั้นไว้ในจิตให้มั่น และค่อยๆให้โลกภายนอก จัดเรียงตัวเองตามภาพที่อยู่ข้างใน
สวัสดีครับ ผมชื่อ Bob Proctor เช้าวันหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แล้วก็เห็นคำคมของด็อกเตอร์ซูสเขียนว่า สำหรับโลกใบนี้ คุณอาจเป็นแค่คนคนหนึ่ง แต่สำหรับใครสักคน คุณอาจเป็นได้ทั้งโลกของเขา ผมอ่านประโยคนี้แล้ว อ่านซ้ำอีกครั้ง แล้วใจผมก็ย้อนกลับไปในทันที ไปถึงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด วันที่ผมได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเรย์ สแตนฟอร์ด เขาเป็นคนที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตของผมไปตลอดกาล จุดเปลี่ยนชีวิต จากคนหลงทางสู่คนค้นพบตัวเอง ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบหก ปี การศึกษามีแค่มัธยมต้น ทำงานใช้แรงในโรงงาน ในบาร์ เรียกได้ว่าหลงทางในชีวิตอย่างแท้จริง เรมองหน้าผมแล้วถามว่า บ๊อบ ทำไมคุณไม่เปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองล่ะ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ผลลัพธ์ชีวิตมันเปลี่ยนได้ ผมคิดแค่ว่าชีวิตมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละ เรถามผมว่า คุณอ่านหนังสือไหม ผมตอบเข้าไปว่าไม่ ผมอ่านไม่ค่อยเป็นหรอก ความจริงคือ ผมอ่านได้แต่ไม่ดี และเหมือนคนส่วนใหญ่บนโลก เราหยุดพัฒนาทักษะการอ่านตั้งแต่ระดับประถมมัธยม แล้วก็ไม่เคยฝึกมันจริงจังอีกเลย วันนั้นเขายื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้ผม ชื่อว่า Think and Grow Rich ของนโปเลียนฮิล เรบอกผมว่า ผู้เขียนเล่มนี้ใช้ทั้งชีวิตศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ห้าร้อย คน แล้วเอาหลักการทั้งหมดมาเขียนไว้ในเล่มนี้ ฉันคิดว่าถ้าคุณใช้ทั้งชีวิตเพื่อเข้าใจและลงมือทำตามในหนังสือเล่มนี้ นั่นจะเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตคุณ
ฟังดูอาจแปลก แต่นั่นแหละ คือสิ่งที่ผมทำมาจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก จนวันนี้ผมอายุ แปดสิบหก ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ทุกวัน ตอนแรกผมอ่านเหมือนคนหิวโซ อ่านแบบกลืนทั้งเล่ม จนทุกวันนี้หนังสือเก่าขาด กระดาษหลุด ต้องเอายางรัดไว้ไม่ให้หลุดออกจากกัน ตลอดเวลานั้นทุกอย่างในชีวิตผมเปลี่ยนไป
จากทำงานรับจ้างสู่เจ้าของธุรกิจระดับโลก ผมเริ่มต้นจากงานทำความสะอาดสำนักงาน จากออฟฟิศเดียวกลายเป็นหลายเมือง หลายประเทศ โตรอนโต มอนทรีออล บอสตัน คลิฟแลนด์ แอตแลนตา จนไปถึงลอนดอน อังกฤษ แค่ ห้า ปี ชีวิตผมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ผมย้ายไปอยู่ลอนดอน มีรายได้มากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่ปัญหาคือ ผมไม่มีความรับผิดชอบกับเงินเลย ผมไปเล่นรูเล็ตที่ Playboy Club บนถนนปาร์คเลน แพ้ก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่ายังไงเงินก็มาอีก จนวันหนึ่ง เหมือนมีเสียงเล็กๆ ในหัวพูดว่า คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างไม่รับผิดชอบเลยบ๊อบ และผมก็เริ่มถามตัวเองว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมคนที่เคยล้มเหลว ไม่ได้เรียนสูงอย่างผม ถึงกลายมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีเงินมากขนาดนี้ สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ผมเองยังตอบไม่ได้ว่าทำอย่างไรถึงเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ ผมถูกสอนมาว่า ถ้าจะมีรายได้เยอะต้องฉลาดมาก แต่ผมก็รู้ตัวว่า ผมไม่ได้ฉลาดอะไรเป็นพิเศษ ผมถูกสอนว่าถ้าไม่เรียนสูง คุณจะไม่มีวันไปไกล แต่ผมไม่ได้เรียนสูงเลย ผมเป็นเจ้าของทั้งบริษัท แต่ผมกลับอธิบายไม่ได้ว่า ผมทำได้ยังไง ผมคิดในใจว่าต้องมีใครสักคนรู้คำตอบ และผมตัดสินใจว่า ผมจะค้นให้เจอเอง จากวันนั้นผมเริ่มศึกษาอย่างจริงจัง และไม่เคยหยุดศึกษาอีกเลย การศึกษาใหม่ ศึกษาตัวเราเองกับกฎของชีวิต ผมเริ่มศึกษาว่าทำไมเราทำสิ่งที่เราทำ ทำไมเราถึงไม่ทำสิ่งที่เราอยากทำ ทำไมทั้งๆที่มนุษย์คือสิ่งสร้างสรรค์สูงสุดของพระเจ้า แต่คนส่วนใหญ่กลับใช้ชีวิตเหมือนสงครามมันยังไม่จบ ผมค้นพบว่ามีเพียงประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของคนบนโลกนี้ ที่ได้ใช้ชีวิตแบบที่เรียกว่าชีวิตที่ดีจริง ๆ ส่วนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆ ผมเองเปลี่ยนชีวิตได้ แต่มันถ่ายทอดไม่ได้ ผมยังไม่รู้ขั้นตอนที่ชัดเจน จึงสอนคนอื่นไม่ได้ ผมใช้เวลา เก้า ปีครึ่ง เพื่อต่อจุดทั้งหมดให้เชื่อมกัน จนในที่สุดผมเข้าใจว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนได้ วันนั้นเองผมจึงตัดสินใจว่า ผมจะใช้ชีวิตที่เหลือไปกับการสอนเรื่องนี้ให้กับคนอื่น
จากลูกจ้างสู่การสร้างสถาบันของตัวเอง
ผมออกจากธุรกิจทำความสะอาด ไปเริ่มทำงานที่บริษัทไนตินเกลโคเนนส์ในชิคาโก กับเอิร์ลไนตินเกลและลอยโคเนนส์รายได้ของผมจากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อปี เหลือแค่ หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อปี แต่นั่นคือการลงทุนชีวิตของผม ผมยอมลดรายได้เพื่อจะได้เข้าไปเรียนรู้ความคิด และระบบของคนที่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นผมจึงออกมาตั้งบริษัทของตัวเอง และเขียนหนังสือชื่อ You Were Born Rich แก่นของหนังสือเล่มนี้คือ ทุกคนเกิดมาพร้อมความมั่งคั่งอยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่แค่ขาดเงิน และไม่รู้วิธีดึงศักยภาพในตัวเองออกมาใช้ แก่นคิดสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตผม ผมอยากสรุปกุญแจสำคัญบางข้อที่ผมได้เรียนรู้ และคุณก็เอาไปใช้ได้เช่นกัน หนึ่ง. เงินคือผลของการให้คุณค่า เราไม่ได้ไปทำงานเพื่อหาเงิน จริงๆ แล้วเราไปทำงานเพื่อความพึงพอใจ เงินมาจากการให้บริการ ถ้าคุณหาวิธีให้คุณค่ากับผู้คนได้ทั่วโลก เงินก็จะไหลมาหาคุณจากทั่วโลกเช่นกัน และคนที่มั่งคั่งส่วนใหญ่มีหลายช่องทางรายได้ ไม่ใช่พึ่งแค่ทางเดียว สอง. ภาพในใจคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ทุกอย่างที่คุณเห็นรอบตัว โทรศัพท์เล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ ปากกาเล่มนี้ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นภาพในใจของใครสักคนมาก่อน ความคิดกลายเป็นภาพ ภาพกลายเป็นการกระทำ การกระทำกลายเป็นผลลัพธ์ คุณกับผมคือผู้สร้างภาพในใจ และเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ทั้งชีวิตของเราได้ ถ้าเรากล้าจินตนาการและลงมือทำตามภาพนั้นอย่างจริงจัง สาม. ปล่อยให้กฎแห่งจักรวาลทำงาน Let go and let God พระเจ้าหรือกฎของธรรมชาติทำงานผ่านกฎ ทุกอย่างในจักรวาลเดินตามกฎอย่างแม่นยำ เมื่อเราตั้งเป้าหมายชัด ยอมเชื่อ และลงมือทำให้สอดคล้องกับกฎ ผลลัพธ์ย่อมต้องออกมาตามนั้น ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยศึกษากฎของชีวิตเลย ทั้งกฎการสั่นสะเทือน หรือ law of vibration กฎแรงดึงดูด หรือ law of attraction กฎสุญญากาศแห่งความมั่งคั่ง หรือ vacuum law of prosperity เราเลยเหมือนคนขับรถโดยไม่เคยรู้วิธีบังคับรถจริง ๆ ห้า. คุณดึงดูดสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้เฉยๆ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณคาดหวังว่าตนเองสมควรได้รับ ความคาดหวังเป็นสภาวะของจิตใจ เมื่อคุณคาดหวังสิ่งดี คุณตั้งคลื่นความถี่ของคุณใหม่ และคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่อยู่บนคลื่นนั้นเข้ามาในชีวิต หก กฎการสั่นสะเทือน หรือ law of vibration ทุกอย่างคือพลังงานที่สั่นในระดับต่างกัน แต่ละระดับเรียกว่าความถี่ โทรศัพท์ของคุณติดต่อกับผมได้ เพราะมันถูกตั้งให้ทำงานบนความถี่ที่ตรงกัน ชีวิตคุณก็เหมือนกัน อารมณ์ ความคิด การกระทำ ทั้งหมดกำลังส่งความถี่ออกไปตลอดเวลา ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบใหม่ คุณต้องขยับความถี่ของตัวเองขึ้นไปสู่ระดับใหม่ด้วย เจ็ด ถ้าคุณไม่เสี่ยง คุณก็ไม่ชนะ เราเติบโตมาพร้อมความเชื่อว่าเล่นปลอดภัยไว้ก่อน ดีกว่าเสียใจทีหลัง แต่ความจริงคือ ถ้าคุณไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย คุณก็จะไม่ได้อะไรใหม่เลยเหมือนกัน ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ปลอดภัยที่สุด แต่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยการเติบโตและการเรียนรู้ ถ้าชีวิตคุณวันนี้เริ่มน่าเบื่อ อาจถึงเวลาที่คุณต้องกล้าเสี่ยงทำอะไรใหม่ ๆ แล้ว
เจ็ด เส้นแบ่งระหว่างแพ้ชนะ บางยิ่งกว่าคมมีดโกน ความต่างระหว่างคนที่ล้มเหลวกับคนที่สำเร็จมาก อาจเป็นแค่บางการตัดสินใจเล็กๆ หรือนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน เส้นแบ่งตรงนี้บางมาก เหมือนคมมีดโกน สำหรับผม การเปลี่ยนความคิดบางอย่าง ใช้เวลาตั้ง เก้า เดือนกว่าจะเห็น แต่เมื่อเห็นแล้วทุกอย่างในชีวิตก็เปลี่ยนไปตลอดกาล แปด หยุดมองอดีต ใช้ปัจจุบันให้เต็มที่ ลองนึกถึงนาฬิกาทราย เม็ดทรายในส่วนล่างคืออดีตที่ผ่านไปแล้ว เม็ดทรายในส่วนบนคืออนาคตที่เรายังไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ เม็ดทรายที่กำลังไหลอยู่ตรงกลาง คือปัจจุบันขณะที่เราจับต้องได้จริง คนส่วนใหญ่เอาเวลาชีวิตไปจ้องมองอดีต ไปเสียใจกับสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้แล้ว ความจริงคือ เราไม่รู้หรอกว่า เหลือเม็ดทรายในชีวิตอีกกี่เม็ด มีคนที่จากไปตอนอายุ สิบหก และมีคนที่มีชีวิตยืนยาวถึง เก้าสิบสี่ เราไม่มีทางรู้ว่าเราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ แต่เมื่อเรายังหายใจอยู่ เรามีหน้าที่ใช้ตอนนี้ให้ดีที่สุด ช่วยตัวเองและช่วยคนอื่นให้ได้มากที่สุด เก้า กฎสุญญากาศแห่งความมั่งคั่ง ธรรมชาติไม่ชอบที่ว่าง ถ้ามีช่องว่างมันจะรีบถูกเติมเต็มเสมอ ถ้าคุณอยากได้สิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต คุณต้องสร้างที่ว่างให้กับมันก่อน อยากได้งานใหม่ แต่ไม่กล้าปล่อยงานเก่าที่ไม่ใช่ อยากได้ความสัมพันธ์ดีๆ แต่ยังไม่ปล่อยคนที่ทำร้ายจิตใจเรา อยากได้โอกาสใหม่ แต่ตารางชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่จำเป็น ถ้าคุณไม่เคลียร์พื้นที่ สิ่งใหม่ก็เข้ามาไม่ได้ ข้อสุดท้ายที่อยากฝากคือ ตัดสินใจ ผมเรียนรู้มาว่า คนที่ประสบความสำเร็จ ตัดสินใจเร็ว และเปลี่ยนการตัดสินใจช้ามากถ้าเปลี่ยนเลย เวลาเราจะตัดสินใจทำอะไร คำถามที่สำคัญที่สุดคือ มีเงินไหม หรือพร้อมหรือเปล่า แต่คือ คุณอยากทำจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต อยากเติบโต อยากหลุดจากกรอบเดิมๆ คุณต้องกล้าตัดสินใจ เพราะวันที่คุณตัดสินใจจริง ๆ คือวันที่ชีวิตชุดใหม่ของคุณ เริ่มต้นขึ้น คุณเกิดมาพร้อมศักยภาพมหาศาล คุณเกิดมามั่งคั่งอยู่แล้ว แค่ไม่ได้ดึงสมบัติในใจตัวเองออกมาใช้เท่านั้น ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเริ่มเชื่อในตัวเองมากขึ้นอีกนิด และเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อชีวิตใหม่ของคุณเอง ขอบคุณที่รับฟังครับ